ที่สุดเลยหอมที่สุด
แม่แม่แม่
พลอยอ่านได้ไหมน่ะ
หอมไหม
หอมมาก
หอมไหม
พลอย
เกงพลอยอ่ะหอมเค้กเพชรนะเนี่ยหอมมาก
อ่านข้อความได้ไหม
ยายเปลี่ยนให้หนูเนี่ย
เนื้อเก่ง
เออ ใส่เองสิลองใส่เองสิลูก
ใช่ตื่นมาไม่เคยงองแงเลยค่ะ
เออใช่ใช่ลองใส่เองใส่คนละขานะลูกนะขาเดียวขาเดียวกา
อ๋อ พ่อ <laughs> เป็นนางเงือกเหรอ
เนี่ยขานี่อยู่นี่ ขาหนึ่งอยู่เนี่ย เนี่ยหนูต้องใส่ฝั่งนี้นะคะ ไม่ใช่
เพชรจะเป็นนางเงือก
ใช่แล้วดึงขึ้นเลย
เพชรจะเป็นนางเงือก
ดึงขึ้นเลย
ฮะ นั่น ไปดู
เสียงอะไร
ยังใครไปดูสิ ไปพลอยเอาโทรศัพท์ไปด้วย
โอ๊ย
เฮ้ยพลอยโอ้มันเอาสะดุดมันเอาโทรศัพท์ไปด้วย
โอ้ยโอ้ยรีบจัง โอ้เหี่ยวแตก
เอาโทรศัพท์ไปด้วยไป
ไปเอาเกงไปโอ้เอาโทรศัพท์ไป
เอา
พ่อ เกินเกงเดียวเด็ก
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
โอ้เปิดไฟก่อน
เอาแม่เปิดไฟให้
เออเปิดไฟแม่เปิดไฟ
นี่เปิดไฟตรงนี้
อ๋อ ไม่พอเจ็บขา
โอ้ปิดไฟให้หน่อย
ใครเปิดไฟ
นี่แหละ
หนูนี่แหละ หนูนี่แหละ พ่อมานอนอะไรตรงนี้
พ่ออะไรตรงนี้พ่อนอนอะไรตรงนี้ พ่อ
ทำไมพ่อนอนตรงนี้คะ
พ่
ทำไมพ่อนอนตรงนี้คะ
อนอนอยู่ตรงนี้น่ะ
เนี่ยทำไมพ่อนอนตรงนี้คะ
พ่ออยู่
กระเป๋า
ตรงนี้
พ่อกลัวผีไหมถามพ่อชี้
พ่อกลัวผีไหมเปิดไฟให้ผี
อืม
อ๋อจูพ่อยัง โอ้ โอ้โหเก่งมา
โอ้ปิดไฟก่อน
อ๋อเลยไม่มีผีเลยใช่ไหมถ้าเปิดไฟ
ปิดไฟก่อน
เอ้า พ่อบอก
อันนี้ไม่พ่อนี้ไม่มีผีเลย
อ๋อเปิดไฟแล้วไม่มีผีเลยนะพ่อ
ปิดไฟแล้วพ่อเลี่ยมตา พ่อเลี่ยมตาน่ะ
ห่วยห่วยพะนะ เอาก็หัวหลอดได้เอา เก่งเบา
พ่อเลี่ยมตาน่ะ
เอ๋ ให้มาแล้
เออพลอยมาแล้ว
ว
รู้จักไหมพ่อเลี่ยมตา
จ้าเอ๋ หนูบอกพ่อสิว่าหนูอยากเล่นอะไร
มันเป็นทับมีน้ำ
อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวเฟซปล่อยไฟแล้วคุณใกล้นะมันตอบมาโลเคมา
เออพ่อเล่นน้ำไหม เอาจระเข้มา
หนูอย่ากระโดดน้ำนะ เล่นที่ตื้นๆโอเคไหม
โอเค
พ่อนอนตั้งแต่เที่ยง นอนก่อนหนูอีก
แม่อ้าปากลูกโป่งเลย
จ้ะ อ๋อมีลูกโป่งไหม
นี่ไงมีลูกโป่ง
โอ้โห เฮ้ยมีคนแอบหอมแก้ม เสียงหอมไหม อ้าว เหมือนจะไหว้พระเลยไหนไหว้พระนั่งไงคะอ๋อกราบมือ อ้าวมีคนเต้นอ่ะ อ๋อ นี่ ฮะ
ฮัลโหลใครจับผมหนูแม่ ใครจับผมแม่
ใครจับ
ไป น้องใครจับแม่ จับผมอ่ะ หนูจับผมแม่ดีเองเลย
พ่อจับ
มีหนูจับผมแม่
เหรอ
ลูกอาจจะกำก็ให้แม่หน่อย
อ๋อเอากรรไกรให้แม่หน่อยลูก
ตับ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 อ่ะแม่โอเค
โอ้โห ไม่เล่นแม่กับลูกละ
แม่
ตัดเลยเหรอ
แม่
จ๋า
ไม่มีพ่อ
อ้าว
พ่อไปหายไปแล้ว
พ่อไปไหน
เอาพ่อลมให้หน่อย อ่ะ
อุ้ยพ่อคุมแล้ว พ่อจะนอนต่อ เว้ยเข้าไปด้วยกัน เฮ้ย ยันเรียนในฝุ่น พ่อเข้าห้องน้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยว
ยังไม่ได้กลัวผี
วันสองวันเดี๋ยว
แม่
ละไลฟ์
แม่หนูแอบพ่อให้
คุยกันเนาะ ไอแอบพอเหรอ
ถ่ายกล้องเลย ถ่ายกล้อง
โอ้ย
พี่พ่อมาแอบพ่อ อุ้ยอุ้ยมาเร็วพ่อเลยพ่อมา
เพชรไปเอาแพมเพิร์สให้ยายก่อน
โอ้ยไม่มีของพ่อ ไม่ถอย ไม่ปิดไฟปิดไฟแอบกล้าหนูกลัวผี แม่
ไปขึ้นเดียวค่ะเปิดโป้อยู่
ตรงไหนแพมเพิร์สอยู่ไหน อ่ะ เป็นเพิร์สก่อน
ตรงนั้นก็จะเต็มตรงนั้นก็เปลี่ยนเหมือนกันมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนให้ค่ะ
โอเค ไอชิด
แม่น่ากลัวใช่ไหมนะ ไม่ผมไม่แล้ว
5 โมงเย็น
ว้าว
5 โมงเย็นของ
แม่ดูสิแม่ดูสิ
บ้านเราไหน
แม่ ดูสิ
โอ้โหแม่สั่งของมาเยอะเลย
แม่นี่คืออะไรอ่ะ เขาแอบค้อน
ตะกร้าเสื้อผ้า
เขาเชื่อแฟน แม่เขาแอบค้อนแบบไหน ฉันจริงเหรอ
สวัสดีค่ะ เพชรไปเปลี่ยนเพิ่มกันไป เพชรเปลี่ยนเพิ่มก่อนค่ะ
แม่อยากขโมยใช้ไหม จะ ใช้ของข้าใช้ของข้า
ขายของค่ะ ตอนวังเว้นนี่ฝนตกแบบ
พ่อยา
แต่ตอนนี้ดีแล้วค่ะอากาศดีมาก ว้า
ให้เจอโอ้
ว เจ็บไหม อย่าทำให้โดนพี่สิไปเปลี่ยนเพิดก่อนไปเปลี่ยนเพิดแล้วค่อยออกมาหาแม่ค่ะ ไปเร็ว มาสัญญา เปลี่ยนเพิดก่อนเร็วคนเก่ง เร็ว เร็ว
ใครของข้าใครของข้า
เร็วเร็ว
แม่ขายของไหม
ขายของค่ะหนูขายอะไรอ่ะ
รู้ขาย บ้านนิดนึง
ไปเปลี่ยนเพิดก่อนเร็วยายแตน ถ้าไม่ฟังถ้าดื้อไม่ให้เล่นน้ำ ไปเลยไปเปลี่ยนเพิดก่อนเดินไป
มาจะบ้านให้หนูหน่อย
เดินไป เปิดเดินไปเนี่ยหายายเนี่ยเร็ว ไม่ยังไม่หนาวค่ะแม่
นี่ติดแม่ดีกว่า
หนูเพิ่งมาถึงเมื่อคืน ตี 1:30
โอ๊ยเก็บไม่ได้
เขียนไล่
เก็บไม่ได้
ไล่ ไล่เหมือนเดิม
เจ็บ พี่ลาจำเต็มนำจึงตัวนะให้ดอกจะลงลงนะโอ๊ย นี่จะติดแม่เองนะ